หารหัสก่อน หารหัสอื่นเข้า
ถ่ายคลิปไปด้วยกัน
พร้อมนะฮาน่า
ค่ะ
มา
เจ้าสาวป้ายแดง
ล่าสุดสรุปเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าสาวได้เลยไหม
เป็นงาน
ก็เรียกได้ค่ะเพราะว่า มั่นแล้ว
อ๋อเป็นงาน
<laughs> เป็นงานหมั้นค่ะ
แสดงว่าจะมีฉลอง
ใช่ฉลองก็จะเป็นปีหน้าค่ะเป็นช่วงแบบประมาณปลายปี
เป็นไงบ้างพอความรู้สึกวันนั้นแชร์ให้ฟังหน่อยสิ
ก็วันนั้นคือมันอบอวลไปด้วยความรักเนาะแล้วก็แบบ คือมัน happy มันมีความสุขมากค่ะวันนั้นใช่
มีให้คำสัญญาอะไรกันไหม วันงานมั่นมันต้องแบบ มีซีผูกข้อไม้ข้อมืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ เป็นการ พิธีแบบอีสานเนาะก็จะเป็นแบบว่าแบบคือด้วยความที่ฮาน่าเป็นคนเกิดที่นครพนมเราก็เลยแบบอยากได้พิธีน่ารักน่ารักแบบผูกข้อไม้ข้อมืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็ คือซึ่งพี่อ๊อฟเขาก็ แบบคือถ้าเราอยากได้อะไรคือเขาให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ไหม คือเรา request พิธีอีสานไป
ใช่ใช่
ใช่ไหมตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะพอบอกไปเขาก็อืมได้เลยแบบเต็มที่เลยน้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว จริงๆนอกจากวันนั้นอ่ะชุดเชิ้ตอะไรต่างๆผ้าไทยสวยนะ คนชมว่าแบบเป็นงานที่สวยเออ
ใช่ค่ะ คนชอบชุดมาก เพราะว่า ชุดก็ฮาน่ากับพี่อ๊อฟเนี่ยก็เป็นคนเลือกเองแล้วก็ไปให้ห้องเสื้อค่ะให้พี่เขาได้ออกแบบแล้วก็ตัดแล้วก็เอาผ้าจากทางฝั่งอีสานมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราอยากให้มีความแบบกลิ่นอายแบบอีสานนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ทำไมเป็นทีมแดงชอบสีแดง
เป็น ทีมสีแดง
คือพี่อ๊อฟเขาชอบสีแดง
อ๋อ
<laughs> แล้วก็เลยแบบแซวว่าถ้าเป็นสีม่วงได้ไหมพี่อ๊อฟบอกว่าเออดูผิวพี่ด้วย <laughs> ก็เลยมาเอาเป็นสีแดง
เป็นไงบ้างพอมันมาถึงวันนี้แล้วจริงๆแล้วคู่เรา มันคุยอะไรกันบ้างก่อนที่จะ แบบเป็นฝั่งเป็นฝาอะไรเงี้ย
แบบว่าคุกเข่าขอแต่งงานเสร็จปุ๊บก็คือแต่งเลยก็มั่น้เลยยิ่งใหญ่เพื่อนไปกันหมดเลย
โอ
ใช่ค่ะก็ ตอนที่แต่งตอนที่มั่นแล้วเนี่ยก็แบบมาก็คุยกันก็แบบโอ๊ยพี่เรา เป็นคู่แบบก็เรียกแบบสามีภรรยาได้ยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็แบบก็ยังไม่รู้เนาะเพราะแบบมันเป็นมั่นเราก็แบบแซวๆกันแบบเป็นได้แล้วมั้ง
เออ เพราะว่าอีสานเขาจริงๆผูกข้อมือก็เป็น
ผูกข้อไม้ข้อมือก็
ใช่
สามี
คือ
ก็คือเป็นมั่นแต่งใช่ค่ะถ้าเป็นอีสานแต่ว่าเรามองว่าเอาพิธีมั่นอยากให้เป็นอีสานเฉยๆใช่
เออ
อ๋อค่ะแล้วทายาทถามเร็วไปไหม
ทายาทก็คุยกันไว้ค่ะน่าจะประมาณขอปีหน้าอีกสักปีหนึ่งทำงานแบบขอปีหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยเต็มที่แล้วก็ปีต่อไปก็เริ่มแบบเราวางแผนไว้แล้วอะไร
ปีนี้ก็ลุยงานทั้งคู่
ใช่ค่ะดูงาน
มีหลายคนถามว่าจะมีพิธีใต้ด้วยไหม
เรื่องฉลองวางไว้ยังคะ
บ้านพี่ออฟ
บ้านพี่อ๊อฟจะมีไหมพิธีใต้
น่าจะไม่มีค่ะน่าจะแบบว่าจัดที่กรุงเทพค่ะกลัวแบบกลัวแขกจะไปไม่ได้
จากกรุงเทพประมาณช่วงไหน
<laughs> ประมาณปลายปีค่ะ
ปีนี้
ปลายปีหน้า
อ๋อ
ตอนนี้เริ่มชินกับฐานะคำว่า
ทำไมถึงทิ้งช่วงกันนานขนาดนั้นนะ
ก็คือ ไม่ได้เกี่ยวกับเลิกค่ะคือแบบว่าเรายังไม่ได้อยากรีบร้อนที่จะจัดงานขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่พี่อ๊อฟอะเขาแบบ แอบใจร้อนอะไรเงี้ยแบบขอมั่นไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคโอเคงั้นจัดงานหมั้นก่อน
อ๋อ สุขสว่างใจร้อนเหรอ
ใช่เขาอยากแบบว่าจัดงานหมั้นให้ถูกต้อง
อืมอืม
ทำให้ถูกต้องเฉย
เออแล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นไงบ้างเราถึงเฮ้ย คนนี้แหละ ว่าที่สามีของฉัน
ๆก็บอกได้เลยว่าพี่อ๊อฟน่าจะเป็นคุณพ่อที่ดีได้
เห็นอะไรไปเห็นอะไรมา
เพราะว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นค่ะเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็ ดูแลทั้งครอบครัวของพี่อ๊อฟด้วยดูแลทั้งครอบครัวของเราด้วยคือเขาเป็นคนที่ดีมากๆที่เรารู้จักเลยคือแบบเขา support ทุกคนรอบข้างเขาหมดเลยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้แหละที่เราจะฝากชีวิตไว้กับเขา
เขาสัญญาอะไรกับเรา
ก็สัญญาว่า จะดูแลเราให้เหมือนเดิมแบบแล้วก็ดีขึ้นตลอดไปค่ะ
โมเมนต์วันนั้นคุณพ่อคุณแม่แบบยังไงมีแบบฝากฝังยังไงกับพ่อบ้าง
มีน้ำตาไหมคะหลายช็อตไหน
หนูห้ามไว้บอกห้ามมีน้ำตา
อ้าวทำไม
<laughs> ต่อให้มีความสุขก็ห้ามมีน้ำตาให้ยิ้มไว้
หนูไม่ร้องไห้เลยเหรอ
ก็อยากจะร้องค่ะแต่ตอนนั้นคือแบบ อยากจะร้องแต่ว่าไม่เอาเดี๋ยวกลัวหน้าเลอะ <laughs> ก็เลยแบบไม่เอาไม่ร้องแบบเราแบบเราอยากให้แบบมีแต่รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ซีนไหนที่ต้องการที่สุด
ซีนที่จะพูดขอบคุณใช่คือตอนนั้นแค่แบบว่าขอบคุณทุกคน ขอบคุณค่ะจบ
หรอ
<laughs> ใช่
สั้นที่สุด
ใช่เพราะว่าแบบกลัวพูดต่อไม่ไหวแล้วก็แบบน้ำตามันมาแล้วเราก็เลยแบบไม่พูดดีกว่าก็แบบทุกคนน่าจะรู้นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ออฟล่ะคะ
ค่ะมีช็อตที่กราบตัก พี่ออฟด้วยแล้วเขาแบบ yes
ก็ แอบแซวเขาเหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆเขาแค่แบบเหมือนได้ยินพราหมณ์เนาะเขาบอกว่ายกมือขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยจริงเขายกแป๊บนึงแล้วเขาก็แบบมาลูบหัวเขาบอกว่าเขาแค่แบบไม่อยากให้ดูว่า เหมือนเขาข่มเราเนี่ยเขาแบบว่าอยากแบบทนุถนอมเราใช
เออ แล้วคู่เราใครน่าจะ
่
ทางช้างเท้าหน้า
อ๋อน่าจะเป็นเขา
อ๋อ
<laughs> น่าจะเป็นเขามากกว่า
ส่วนเราเป็น
คนตามดีกว่า <laughs> ใช่
ควานช้าง เราเป็นควาน
ค่ะ
คุมอยู่ข้างบน
คุณอยู่ข้างบน
เออ
ฝากถึงแฟนๆก็ได้ค่ะหลายคนแบบชื่นชม
ฟัง เออชื่นชม
หลายคนชมว่าสวยหลายคนยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะคือตอนนี้เวลาไปไหนอะทุกคนจะบอกว่าอุ้ยติดตามอยู่นะดูอยู่นะแบบว่าเห็นในแบบใน TikTok เนาะเขาก็เห็นแล้วเขาแบบชอบแล้วก็ติดตามเรามานานแล้วก็แบบคือลุ้นกับคู่เรามานานอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็ยินดีกับเราก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่แบบเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยสนับสนุนคู่เราด้วย
แล้ว plan พอปีหน้าแต่งเนาะแล้ว baby
ใช่ค่ะ
ก็มี baby ตามมา
ใช่ก็วางไว้แบบนั้น
งาน แล้วงานในวงการ
ก็พี่อ๊อฟบอกว่าให้พักไปก่อน
จริงเหรอ
<laughs> ใช่แล้วเดี๋ยวพี่อ๊อฟเขาจะลุยเอง
โอ้
อ๋อหมายถึง
แต่เราก็บอกว่าถ้าเกิดว่า ถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมานะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าให้เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านเลย
ประมาณนั้น
อืมแล้วเราพร้อมไหม เป็นคุณแม่แบบอย่างเงี้ย full time เงี้ย
ตอนนี้ก็เหมือนจะพร้อมแต่ก็ยังไม่พร้อม <laughs> มันยังรู้สึกแบบเอ๊ะ มันเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบ
อ่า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 
มันเหมือนแบบมันเปลี่ยนสถานะแบบเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราเอง จะยังไง บอกพอเขาบอกว่าไปดูแลลูกไปดูแลบ้านเลย
อ่าอย่าบอก
เราก็บอกได้เพราะว่า <laughs> มันต้องใช้เวลาในการที่แบบว่าเราจะแบบบูสต์ตัวเองกลับมาอะไรอย่าง
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยค่ะบอกได้แต่ว่าหนูขอหลังจากที่แบบมันทุกอย่างโอเคแล้วเราขอกลับมาเล่นนะถ้ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แจ้งผู้ใหญ่ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ใช่
คือแม้จะมีครอบครัวแล้วก็เล่นละครเหมือนเดิมได้เป็นนางเอกเหมือนเดิมได้
เป็นนางเอกได้
เขาจะให้หนูเป็นหรือเปล่า <laughs> แต่หนูเล่นได้หมดนะเล่นทุกบทบาทได้หมดเลยนะตัวร้ายก็ได้
เอา เออเออ เออ
แต่เรื่องนี้เราเซ็กซี่มากนะคุณสามี
คุณสามีเขาว่าไงบ้าง
ว่ายังไงบ้าง
ก็เรื่องนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะใช่เพราะว่าด้วยความที่ทางพี่บูมเองก็รู้จักกับทางพี่ออฟเขาก็เลยบอกเล่นเต็มที่เลยน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ระวังด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็มีแอบห่วงบ้างนิดหน่อย
อ่าอ่า
ก็ห่วงอยู่แหละ
ห่วง
ใช่ก็นิดหน่อยแหละ
จะสวยอะเนาะ
อืม
<laughs> ค่ะ
ห่วงมากกว่าตอนเป็นแฟนไหมคะพอตอนนี้สถานะเปลี่ยนแล้ว
เออ
โอ้ยตอนนี้คลั่งรักมากเลยค่ะ
จริงเหรอยังไงมันอาการมันเป็นยังไง
ยังไงเอ่ย
คือ ตอนนี้คือแบบว่าอ้อนอ้อนแบบอ้อนมากเขาอ้อนแบบเพราะด้วยความที่พอหลังจากที่เรามั่นกันแล้วใช่ไหมคะก็
อืม
ฮาน่าก็มาดูแลทางบ้านก่อนพอดีแบบมีต้องดูแลหลานดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันแล้วพอเจอปุ๊บเขาก็จะแบบอ้อนมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
คือตอนนี้คือพี่อ๊อฟเป็นแมวไปแล้ว
จัดการยังไง
ก็ประมาณนั้นอ้อนอ้อนน่ารักอ้อนน่ารัก
ก็ <laughs> แล้วจัดการยังไงพอเขาแบบออนเยอะ
ก็เอ็นดูเขาอะคือเขาอ้อนแบบคือจะไม่ใช่ภาพที่ทุกคนเห็นนะคือแบบเขาอ้อนแล้วแบบมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมีความอ้อน
ๆเออ รอ
ชอบเวอร์ชันนี้ของเขา
แฟน ชอบอะเขาดูเป็นคนอ่อนโยน <laughs> ค่ะ
เออ
เนาะ
สรรพนามที่เรียกล่ะคะเปลี่ยนไปไหมคะ
ที่รักเบบี
ก็หนูก็ยังเรียกเหมือนเดิมแต่ว่าพี่เขาก็จะมีแบบ คุณภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่า
โอ้
เฮ้ยหนูยังไม่คุ้น
ยังไม่
<laughs> หนูยังไม่คุ้นแบบเอ๊ะมันเรียกได้แล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เดี๋ยวก็ชิน
ค่ะเดี๋ยวก็คงชิน
ครั้งแรกที่เขาเรียกแล้วเราฟังแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อหนูบอกแล้วพี่อย่าเพิ่งเรียกหนูเขิน
เออ
<laughs> มันไม่ชิน ค่ะ
เออ
แต่เขาก็ดูแลเราดีมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมหลังจาก
เนาะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือดูแล
เป็นคู่หมั้นกัน
ดีมากกว่าเดิมด้วยแล้วก็ใส่ใจเรามากขึ้นกว่าเดิมแบบคอยถามคอยแบบน้องโอเคไหมน้องแบบ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคือเขาจะถามเราตลอดเวลาจนแบบว่า พี่หนูโอเค <laughs> หนูไม่เป็นไรหนูแบบหนู happy นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคอยแบบถามเราตลอดว่าหนูแบบมีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีขออะไรพี่อ๊อฟเป็นพิเศษไหม คะในเรื่องการทำงานการใช้ชีวิตอะไรของเขา
ก็ขอแค่ให้เขาอะดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเพราะว่าเขาเล่นกีฬาเยอะแล้วก็ บางทีก็ไปพบปะกับเพื่อนๆเนาะก็แบบอาจจะนอนดึกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพี่ตอนนี้พี่อายุแบบเยอะแล้วนะยังไม่มีน้องเลยนะอะไรก็บอกอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาอายุเท่าไหร่นะ
37แล้วค่ะ
เราอะ
32ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่